ฟังธรรมกัน ตามกาลตามเวลาเป็นมงคล ฟังธรรมก็คือฟังการกระทำมาบอกให้ทำ เพราะการกระทำมันเป็นต้นตอ ของทุกสิ่งทุกอย่าง คือมีการกระทำมีผลของการกระทำ ให้เรามาทำกรรมฐานเรามาภาวนาคือมากระทำให้มันเกิดขึ้น เช่นเรามาเจริญสติเนี่ยเรามีสติจริงๆเมื่อมีสตินั่นก็เป็นกรรม มีสติเห็นกายก็ดูกายเห็นกายก็เป็นการกระทำ ที่มีสติเห็นกายมีสติเห็นความคิด เมื่อมันเห็นแล้วมันก็มีการกระทำ เห็นความคิดเมื่อมีสติเห็นความคิดตัวสติก็ไปเกี่ยวข้องกับความคิด ก็สติก็ไปทำกับความคิด ไม่ให้ความคิดไปทำกับความคิด ให้สติไปทำกับความคิด ถ้าสติเข้าไปทำกับความคิดแล้วความคิดก็กลายเป็นถูกบอกถูกสอนเหมือนกับนักเรียนที่ถูกครูบอกครูสอนอยู่ มันก็โลกเต้าถูกพ่อแม่บอกสอนอยู่ก็ได้เหมือนกับว่าได้อบรมสั่งสอนนี่คือคือหลักที่เราทำ เมื่อสติเห็นกายก็ถูกสติสั่งสอนกาย กายก็ถูกอบรมสั่งสอนโดยสติ ถ้าเป็นสติรู้เห็นอันใด ก็เป็นเรื่องเป็นการกระทำฝ่ายในทางดี ไม่เหมือนความหลงแต่ความหลงก็อยู่กับจิตจิตก็เป็นไปในทางชั่ว ความหลงก็อยู่กับกายกายก็เป็นไปในทางชั่ว ความหลงก็อยู่กับวาจาวาจาก็เป็นไปในทางชั่ว เราจึงมาทำกันจริงๆจังๆใส่ใจให้มีการกระทำจริงๆสอดรู้สอดเห็น หลอกเห็นหลอกรู้ เปิดเผยออกมามาดูมาเห็นอ่ามันจึงจะเป็นจริงเป็นจังขึ้นมา ไม่ใช่จะมัวแต่คิด มัวแต่ไม่ศรัทธามัวแต่ไม่เหตุไม่ผล มัวแต่ชอบมัวแต่ไม่ชอบ ไม่มีการกระทำมันก็อยู่แค่นั้นมันเสื่อม เสื่อมง่ายศรัทธาก็เสื่อม เหตุผลก็เสื่อม ความชอบความไม่ชอบก็เสื่อมได้ เพราะมันเป็นสมมติบัญญัติเท่านั้นมันเปลี่ยนไปเป็นอะไรก็ได้ ถ้ายังไม่ถึงปรมัตถสัจจะ ปรมัตถ์ก็คือมาทำจริงๆเนี่ย มีสติเห็นกายเห็นจิตเห็นอาการที่เกิดขึ้นกับกายเห็นอาการที่เกิดขึ้นกับจิต มากมายหลายอย่างสติเข้าไปดูไปเห็นทั้งหมดเนี่ย มันจะฉายให้เราดูมันจะแสดงให้เราดู เมื่อมันแสดงออกมาเราก็เห็นอันโน้นเห็นอันนี้เห็นหมด เรื่องของกายเรื่องของจิต เห็นแล้วมันก็สรุปเห็นแล้วมันก็ไม่มีอะไรคือภาวะที่เห็นที่ดู แต่ภาวะที่เห็นที่ดู คล่องแคล่วว่องไวชำนิชำนาญมันก็เฉลยได้ เป็นเห็น เฉลยหรือสรุป เห็นเป็นโลกธรรมเห็นเป็นนามธรรม เห็นเป็นโลกทุกข์เห็นเป็นนามทุกข์นั่น ถ้าเห็นทุกข์อันชื่อว่าทุกข์ถ้าสติได้เห็นแล้ว ไม่เป็นอื่นก็ไม่ทุกข์ทันที เห็นโกรธถ้าสติได้เห็นแล้วก็เป็นการไม่โกรธทันที หน้าที่ของสติเป็นอย่างนั้นเหมือนหน้าที่ของแสงสว่างกำจัดความมืด เนี่ยแล้วไม่มีต้องไปถามใครหรอก ถ้าเราได้มีสติเข้าไปเห็นไปดูแล้ว ต้องเอาอันนี้ก่อน ต้องสร้างตัวนี้ต้องหันหน้าเข้ามาให้ตรงๆอย่าหลบไปทางอื่นดูให้มันซึ่งหน้า ไปเชิญหน้ากันเข้าไป เหมือนกับเขาชกมวยก็ต้องไปเชิญหน้ากันจริงๆจึงจะมีประสบการณ์มีบทเรียน แต่ว่า มันไม่เหมือนกับการเจริญสติถ้าสตินี่มันอุ่นอกอุ่นใจ มันมีชั้นเชิงมันมีชัยภูมิที่ดีกว่า ถ้าอันที่ว่าสติได้เห็นกายเห็นใจเห็นความโกรธเห็นความทุกข์เห็นอะไรก็ตาม มันชั้นเชิงดีกว่าไม่มีคำว่าแพ้ ไม่มีคำว่าแพ้ มีแต่ชัยชนะ มีแต่อิสรภาพมีแต่ปกติทำทุกอย่างให้เป็นปกติทำทุกอย่างให้เป็นความรู้แจ้งนั่นแหละความรู้สึกตัวนะเราจะมาสร้าง ไม่มีก็ต้องสร้างของที่มันสร้างได้ไม่ใช่สร้างไม่ได้นะความรู้สึกตัวนะมันเป็นของที่สร้างขึ้นมาได้ ไม่มีการไม่มีเวลาไม่มีลัทธินิกายความรู้สึกตัวนะ มาสร้างขึ้นมาลงสนาม ยกมือสร้างจังหวะเดินจงกรม พอสติต้องไปสัมผัสได้ทุกอย่าง เอาพื้นที่ของกายเป็นสนามก่อน เป็นสนามฝึกก่อน ของเขามีสนามฝึกม้ามีสนามฝึกยิงปืนมีสนามฝึกฟุตบอลกีฬาต่างๆต้องลงสนามถึงคราววิ่งก็ต้องวิ่งถึงคราว อะไรก็ทั้งหมดนั่นแหละไม่ปฏิเสธอะไรเลยเจ็บปวดบ้างไม่เป็นไร สนามฝึกชีวิตเราก็คือกายก่อน ถ้ามันคล่องถ้าฝึกกายได้คล่องมีสติเห็นกายคล่อง เราก็ใช้ได้ไปใช้กับวาจาไปใช้กับความคิด ไปใช้กับอะไรได้ทั้งหมดนั่นแหละสำเร็จประโยชน์ เหมือนเขาฝึกมาสำเร็จประโยชน์บอกให้วิ่งก็วิ่งบอกให้หยุดก็หยุดบอกให้เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปได้ตลอด ถ้าเรามัวแต่คิดแต่นึกอยู่ไม่ฝึกตัวเองเป็นไปไม่ได้เราต้องฝึกมีสตินะมันก็ไม่ยากไม่เหลือวิสัยที่เราจะทำได้ กายเราก็มีอยู่มือก็มีขาก็มีตาก็มีหูก็มี ใหม่ๆเอากายก่อนอย่าไปคุมจิตแต่ไปคุมจิตมันไม่ได้เพราะสติยังไม่แก่กล้ายังไม่มีพลัง ยังไม่ฝึกมวยไปชกเลยก็ต่อยเอาก็ตายไปแล้ว สติยังไม่แก่กล้า ยังไม่มีพลังใหม่ๆเอากายก่อนอย่าไปฝึกจิตเป็นสมถะเป็นวิปัสสโน เป็นจินตญาณเป็นวิปลาสไปโน่น วิปลาสเข้าใจผิดเห็นผิดเป็นถูกสำคัญมั่นหมายตัวเอง อะไรๆก็จะไปคุมจิตถ้าสติยังไม่แก่กล้าไม่มีพลังอย่าเพิ่งไปเกี่ยวข้องกับมันเฉยไว้ก่อนเฉยไว้ก่อนมันจะว่ายั่วเย้ายั่วแย่อะไรก็ตามอย่าไปยุ่งกับมัน มันจะคิดดีคิดไม่ดีมันจะรู้มันจะไม่รู้มันจะรุ่นลอยจะอุดอัดขัดเคืองอย่าไปยุ่งกับมันเอาไว้ก่อน มารู้ลงกายกลับมารู้กายก่อน เพียงแต่ว่าสำเลืองตาดู ว่าเราจะเดินทางเนี่ยเราต้องสำเลืองตาดู แต่จริงๆเราต้องดูทางเมื่อเห็นอะไรที่มัน คนที่เห็นก็เห็นได้ แต่เราก็ไปเรื่อยของเรา ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยไม่ใช่หยุดซ้ายแยกขวาแยกซ้าย เราจะแยกขวาแยกซ้าย มันก็ไปไม่ได้มันก็ไม่ถึงไหน บางทีมันชวนให้แยกด้วย เห็นร่มดีๆก็เชิญชวนให้พักผ่อน มันชวนให้หลับให้นอนมันสบายดีแต่ว่ามันไปไม่ถึง เราไต่สะพานข้ามไปศาลาหน้า บางทีมันก็ชวนให้นั่งข้างๆสะพานนั้น ดูชมบัวชมวิวชมสระน้ำชมปลา ไม่ไปนั่งอยู่ตรงนั้นแล้วไปไม่ถึงศาลาหน้า การเจริญสติก็เหมือนกันมาดูกายก่อนกายนี่ก็คือเดิน ความคิดก็คือมันชวนให้แวะ ความง่วงเหงาหอนอนความเบื่อหน่ายความเครียดมันชวนให้ไปไม่ถึงศาลาหน้า สมมตินะสมมติว่า มรรคผลนิพพานมันเหมือนกับศาลาหน้า ศาลาไก่เหมือนกับที่ตั้งต้นที่จะก้าวไป การผ่านไปถึงศาลาหน้ามันก็มี มายาสาไถมีอาสาทะมีสาทะทำให้เดินไปเดินมายากบ้างง่ายบ้าง เดินมาทางศาลาหน้ามาศาลาไก่ก็ต้องทวนเหนื่อยหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร ฉันเหนื่อยการเดินมานี่มันได้กำลังมันได้กำลังเดินขึ้นเดินลงบ่อยๆอย่างหัวไตเนี่ยลองเดินขึ้นเดินลงบ่อยๆสักสองสามวันดูสิ จะมีพลังขากล้ามขา เนื้อกล้ามขาเนี่ยจะแข็งแกร่ง จะแข็งแกร่งเดินขึ้นเดินลงได้สบาย แต่จะไม่เคยเดินเนี่ยขาจะอ่อนอ่อนรีบรีบ เดินขึ้นทุกวันขาจะตุ้มขึ้นมาบางทีมันได้กำลังความเหนื่อยมันได้พลังงานความหลงก็ได้พลังแห่งความรู้ความโกรธมันก็ได้พลังแห่งความไม่โกรธอันนี้ถ้าเราทำถูกนะ การสร้างสติเนี่ยไม่มีเสียไม่มีเสียหายขอให้ไปเห็นเถอะ สติไปดูอะไรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับกายเนี่ย สติไปดูอะไรทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นกับจิตเนี่ยเมื่อได้ศึกษาของจริงเนี่ยอย่าปฏิเสธอะไรทั้งหมดแม้บางคนปฏิบัติธรรมพอจิตฟุ้งซ่านไม่สงบก็แพ้แล้วอย่าไปปฏิเสธผมว่าประเมินผลว่าไปอยู่ปฏิบัติไม่ได้คิดฟุ้งซ่านอึดอัดขัดเคือง ไม่มีผลสำเร็จถ้าไปอย่างนั้นมันก็ไม่ใช่ ได้เห็น ได้เห็นที่มันแสดงออกมาให้เราดู บางคนก็สบายเพราะบางคนก็อาจจะซุกซนบ้าง ในความคิดโดยเฉพาะขันธ์ห้ามันพาให้ซุกซนหลายเรื่องพอมันเคยมันเคยซุกซนมาหลายอย่าง มาก่อนแล้ว เห็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสังขารความซุกซนคิดชอบคิดไม่ชอบคิดเบื่อคิดดีคิดอะไรไปสารพัดเมื่อมันซุกซนมันก็ไปย่อมไปติดเอาอะไร ก็เลยกลายเป็นวิญญาณ ตอนเราเริ่มต้นตรงนี้ต้นความรู้สึกตัวมันก็เป็นวิชา มันก็เลยไม่ไปไหนมันก็กลับมันก็กลับมันก็กลับ พอรู้มันก็ไม่หลงพอหลงก็ไม่โกรธไม่โลภไม่มีอะไรทั้งหมดเลย เรามาสร้างเนี่ย ทำกับมือของเราเห็นกับตากับของเราเราผิดก็เห็นเราเองเราถูกก็เห็นเราเอง เราสุขเราทุกข์ก็เห็นเราเอง นี่คือศึกษาของจริงมีการกระทำ นี่เรียกว่ากรรมฐาน ถ้าเป็นการกระทำที่เป็นฝ่ายอื่นก็ รวมอยู่นี่ทั้งหมดถ้ามีตัวรู้ ตอนหลวงปู่เทียนว่าแต่ก่อนหลวงปู่เทียนเนี่ยสูบบุหรี่สูบบุหรี่เมืองลาวหลวงพ่อก็เคยสูบบุหรี่เมืองลาว เวลามันอยากสูบบุหรี่หลวงพ่อเทียนเล่าให้ฟังว่า ไปปฏิบัติธรรมเนี่ยที่ศรีเชียงใหม่ ท่านก็ เอาบุหรี่ไปวางไว้ข้างๆ คิดอยากสูบบุหรี่หลวงพ่อเทียนก็ว่ามึงอยากสูบเลยให้มึงไปคาบเอา ไปคาบเอาไปมึงอยากสูบบุหรี่ กูไม่ทำให้มึง ไปคาบมันต่อรองโอ้ยไปคาบเอาบ่ได้แล้ว ถ้าไม่ให้อนุญาตให้มือไปจับขอให้มือไปจับมา เอามือไปจับไม่เอาไปใส่ปากเอาปากไปคาบเอา มืออยู่โน่นปากไปคาบเอามันก็เอาไม่ได้ ขออนุญาตให้เอามาใส่ปากเอาเอาใส่ปากให้มึง ให้มึงสูบนะคล้ายๆกับว่าเล่นตลกโอ้ยสูบไม่ได้แล้วถ้าไม่เอาไม้ขีดมา จุดให้ มันก็หลายเรื่องกว่าที่จะได้สูบบุหรี่มันมีการกระทำหลายอย่าง ก็เลยเล่นกับมันลงปะโถ มึงเนี่ย มึงบังคับขับใส่เนาะมึง ทำให้กูหลงมานานแล้วมึงกับกูต้องแยกกันตั้งแต่วันนี้ พอมันเห็นอย่างนี้นะมันทักท้วงมันเห็นจริงๆตัวหลงตัวโลนะ เมื่อมีตัวหลงก็คิดไปต่างๆเมื่อมีตัวโลมันก็หยุดได้ทุกเรื่องทุกอย่าง ดังนั้นวิธีการเจริญสติมันสมบูรณ์แบบถ้าเราใส่ใจดูดีๆ เช่นเราจะลุกเนี่ยลองตรวจสอบไม่จะลุกเลย อืมกูยังไม่ลุกดอก กูจะนั่งอย่างนี้อีก แต่เดินอยู่ มันคิดจะนั่งไม่จะนั่งเลยเดี๋ยวกูยังไม่นั่งกูจะเดินอยู่ โอ้ยถ้าไม่อนุญาตให้นั่งก็นั่งไม่ได้แล้วต้องอนุญาตก่อน มันก็ว่าสติเนี่ยมันเป็นใหญ่จริงๆมันทักท้วง อาการต่างๆที่มันจะเปลี่ยนไปเป็นอื่นมีสติคอยดูคอยเห็น แต่ถ้าทำให้ดีๆนะมันก็ไม่นานนะมันประเดี๋ยวประดาวนะถ้าเราทำดีๆอย่า อย่ากลบเกลื่อนนะเห็นอะไรก็ทักท้วงดูดีๆก็ว่าเราสังวนสังวนตัวเนี่ยจริงๆรู้สึกเนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นรู้สึกเนี่ยทักท้วงดูก่อน มันจึงจะเป็นใหญ่ได้ เหมือนเดี๋ยวนี้ ผมมอบความเป็นใหญ่ให้หลวงพ่อหวนวัดท่ามาไฟหวาน เมื่อมีคนมาถามผมก็บอกให้ไปถามหลวงพ่อหวน ว่าขออะไรก็บอกให้ไปถามหลวงพ่อหวน จะทำอะไรตรงไหนทำห้องน้ำทำห้องส้วม จะทำอะไรตรงไหน แม้แต่ญาติโยมมายืม สิ่งของก็บอกให้ไปถามหลวงพ่อหวน มี เณรมีพระมาบวชก็บอกให้ไปถามหลวงพ่อหวน คือมอบความเป็นใหญ่พอมอบความเป็นใหญ่หลวงพ่อหวนก็มีอำนาจบริหารงานเป็น บริหารงานเป็นถ้าอะไรที่ทำไม่เป็นจริงๆหลวงพ่อหวนก็มาถาม แต่เรามอบความเป็นใหญ่ ให้กับความรู้สึกตัว ให้ใหญ่จริงๆไม่อำนาจ ให้ขออนุญาตจะลุกก็รู้สึกก่อนแน่ จะนั่งก็รู้สึกก่อน มันคิดไปก็ทักท้วงดู อย่าให้ความคิดเป็นใหญ่อย่าลุกตามความคิด เนี่ยมันจะมันจะประเดี๋ยวประดาวนะมันจะได้ ได้หลักง่ายๆการปฏิบัตินะ มันก็ไปสอนคนพระบวชใหม่รูปหนึ่งอยู่ที่อุดรปีห้าร้อยสิบสี่ เอาคิดจะสึกดูดีๆมามาบอกพอลาเสร็จก็บอกเขาว่าดูดีๆตัวคิดผมบอกให้ดูมันคิด ดูกายถ้ามันคิดให้ทักท้วงดูมัน อย่าทำตามมัน เราจะดูที่แรกก็ไม่รู้หรอก ไม่ได้ไม่ได้กลับมาบอกขอสึกขอสึกไม่อยู่ไม่ได้หรอกผมไม่ใช่จะมาบวชตลอดไปผมบวชเพื่อทดลองโดยเฉยๆผมไม่ได้บวชมาปฏิบัติเพื่ออะไรหรอกผมบวชพี่ชายบังคับให้บวช อ๋อไม่เป็นไรหรอกบวชยังไงก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ว่าเวลานี้เรามาดู เรามาสร้างสติไม่ได้มาคิดเรื่องสึกดูดีๆดูดีๆ อ้าวกลับไปกลับมาหนึ่งสองสามรอบ หน้าดำคล้ำเครียดต่อผมก็เหยาะเล่น มันขนาดนี้เลยเนี่ยต้องคิดเฉยๆก็ไปขนาดนี้เลยดูดีๆสิ อะไรมันพาให้เดินมาเนี่ยแต่ก่อนคนเหมือนเดินอยู่ตรงโน้นเนาะ เดินอยู่ตรงโน้นผมก็เดินอยู่โน่นผมก็ดูอยู่เนี่ย แล้วทำไมจึงเดินมาอะไรมันสั่งเนี่ยนะทำไมไม่เดินดูดีๆมันสั่งให้ไปไหนก็ไปตามความคิดแต่พุทธเพออย่างนั้นเลย ลองดูดีๆ เอาไปเอามา ไม่มาแล้วผมก็เดินสังเกตดู พอเดินมาวันนี้หน้าตาไม่เหมือนเดิมยิ้มสดชื่นมามากราบเท้าผม ผมก็ยืนให้กราบ โอ้ยอาจารย์เอ้ยแต่ก่อนนี่ผมไม่เคยเห็นความคิดตัวเอง ผมนั่นทำตามความคิดตลอดมาผมไปฆ่าคนตาย หลายคนไปแล้ว ถ้าอาจารย์ให้ผมสึกผมจะไปฆ่าคนตายสองคนผมวางแผนไปแล้ว สึกไปแล้วก็จะไปเอาปืนกับลูกชายไปเอารถมอเตอร์ไซค์แล้วไปยิงคนนั่นไปยิงคนนี้มันมันเห็น เท่าทุกวันนี้ก็ยังไม่สึกยังบวชอยู่ทุกวันนี้ตั้งแต่ปีห้าร้อยสิบสี่ มาขอสึกตั้งแต่ปีห้าร้อยสิบสี่ แต่นี่ก็ยังไม่สึกยังอยู่ในสนความคิดตัวเอง บางทีมันบังคับให้เรารู้นะ แต่เราไม่พยายามรู้ถูกมันบังคับก็ไปเลยถ้าดูดีๆนะมันป่าเถื่อนนะความคิดบางอย่างเนี่ย จะบังคับได้ทุกเรื่องทุกราวเลยลองดูดีๆไม่ใช่เราเป็นขี้ข้าของความคิดนะ บางทีเราก็ไปกับความคิดแต่พุทธแต่พืออย่างนั้นเลย ความคิดมันเป็นตัวหนึ่งตัวรู้สึกตัวมันเป็นตัวหนึ่งก็มองอย่างนี้ วิธีปฏิบัติ กายก็เป็นอันหนึ่งการเคลื่อนไหวอย่างนี้มันเป็นกาย ตัวรู้สึกตัวมันก็เป็นตัวหนึ่ง เราจะเอาของจริงมาศึกษามาพิสูจน์ ว่ามันคืออะไร ดูดีๆเดินไปก็เห็นไหมเครือเถาวางอยู่ถนนหนทางนึกว่างู มันก็โดดไปเลยเห็นงูเห็นงู ดูดีๆมันงูเปล่ามันอาจจะไม่ใช่งูก็ได้ มันหลอกเราก็มี บางคนเดินไปเดินไปถูกกาบแดงคาบขา ก็ สลัดไปเอาไปกาบแดงตกลงไปในป่า เห็นรอยขีดสองรอย เป็นเขี้ยวนึกว่าตะขาบกัดบวช ขาบกัดตะขาบกัด พอดูแล้วมันไม่ใช่ตะขาบรอยอย่างนี้เป็นรอยขีด อาจจะเป็นเปลือกแดงมันตกไปตรงไหนตกไปตรงไหนตกไปตรงนั้นนะ ไปดูมันเป็นเปลือกแดงพอเห็นว่าเป็นเปลือกแดงความปวดก็หาย บางอย่างมันสร้างอุปาทานขึ้นมา ทำให้สุขทำให้ทุกข์ทำให้ชอบทำให้ไม่ชอบเป็นผิดผลของอุปาทานความหลง ความโกรธความทุกข์ที่เกิดขึ้นกับเราก็ดีมันไม่มีอะไร มันก่อเรื่องก่อบอดขึ้นเรื่องมันก็เล็กน้อยคือความหลง ถ้าดูดีๆเนี่ยจะเห็น ความคิดอะไรต่างๆมันหลอกเราเนี่ยสิ่งที่หลอกเราที่ดีๆมันก็เกิดอยู่กับเราเนี่ยแหละ เราไม่รู้ต่างหากก็จึงหลอกหลอกให้โกรธมันเนี่ยอะไรมันคือก่อนที่จะโกรธมันคืออะไร หลวงพ่อก็เลยบอกมานานแล้วบอกว่าคือตัวหลงนั่นแหละคือตัวหลงนั่นแหละ ตัวหลงเราทำไงกับตัวหลงก็คือมาสร้างตัวรู้นี่แหละ นี่คือมาสร้างตัวรู้นี่แหละ ตัวรู้นี่เราสร้างได้ไหมสร้างได้ทุกคน ทำไมจึงจะทำได้ทำไมจึงจะทำได้ทำได้ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าทำเนี่ยปฏิบัติได้ทำได้ไม่ใช่เราทำไม่ได้ให้ผลได้ สมควรแก่ผู้ปฏิบัติ พอมันรู้ตัวรู้ไปถ้ามันหลงก็ตัวรู้ไปใส่สมควรแก่ผู้ปฏิบัติแต่ถ้ามันหลงไม่รู้ไม่มีความรู้มันก็ไม่สมควรแก่ผู้ปฏิบัติก็หลงไป มันตัวก็รู้เข้าไปสมควรแก่ผู้ปฏิบัติความสุขก็ไม่เป็นไร ความทุกข์ก็เหมือนกัน รู้สึกเข้าไป อะไรก็ตามรู้สึกเข้าไป บอกแล้วบอกอีกว่าเรื่องของกายของใจจะมีแปดหมื่นสี่พันอย่างตัวรู้สึกตัวเข้าไปสอดรู้สอดเห็นได้ทั้งหมด ไม่มีตรงไหนจะปิดความรู้สึกตัวไม่ได้ ไม่เหมือนมันอื่นปฏิบัติเนี่ยปรมัตถ์เนี่ยไม่เหมือนอย่างอื่น เรื่องของความรู้สึกตัวไปอยู่ ไปรู้เรื่องกายเรื่องใจได้ทั้งหมด เป็นของสากล ไม่ใช่ลัทธิไม่ใช่นิกายไม่ใช่ชาติไม่ใช่ภาษา ไม่ใช่เพศวัยเนี่ยนี่คือของจริง รู้ดูรู้อยู่ดูไปดูไป รู้แบบสุดสุดชื่นนะสติเนี่ย ถ้ารู้แบบบุ้งตึงเครียด แบบระมัดระวังไม่ใช่เปิดเผยเลย อะไรมันจะเกิดขึ้นมาเราจะดูมัน ตาก็ไม่ต้องหลับ ไม่ต้องบริกรรมใดๆสร้างความรู้สึกตัวเอากายมาประกอบเอาลมหายใจเอาพริบตาเอากลืนน้ำลายเอาเดินเอาคู่เหยียดเคลื่อนไหว สารพัดอย่างที่เราจะสร้างตัวโลหามา ไม่ได้ฉากนี้ก็เอาฉากนี้ ฉากนี้มันไม่ชัดก็เอามุมนั้น เปลี่ยนแปลงให้เป็น ผู้จัดปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้ทันเหตุการณ์ การปฏิบัติเนี่ย เห็นอะไรเกิดขึ้นก็ อย่าพึ่งอย่าพึ่งตัดสินใจโดยเหตุโดยผลให้มีความรู้สึกตัวก่อน ดูดีๆมันก็จะเห็นนะ เห็นอะไรต่างๆเยอะๆเกิดขึ้นกับกายเกิดขึ้นกับจิตใจ ภาษาเราก็เรียกว่าเห็นกายเห็นเวทนาเห็นจิตเห็นธรรม